One, two, three, come on!
ไป
ก็จะไปลืมกดไลค์ subscribe น้องนะจ๊ะ
ก ด สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้เจอกับเราสองคนนะคะ แมวกับน้องไอด้านะคะ ดูปากไอด้าดิไอด้าเป็นปีศาจเหรอคะทำไมปากสีฟ้าอย่างนั้นนะคะ
ไม่ใช่ค่ะน้องย่ากินน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสยกให้ทุกคนดูซิน้ำแข็งใสสีอะไรคะ โอ้โหกินแล้วปากเป็นสีนี้เลย ไม่ต้องทาลิปสติกแล้วค่ะ
ไม่
ก็ปากเป็นสีอย่างเงี้ย
อ้าว
<laughs> วันนี้มันมีอุ้ยดูสิสีสันแบบตัดกันมากมันมีแตงโมอะไรคะไอด้าแตงโมอะไรคะเนี่ยทำไมสีเหลือง
แตงโมน้ำผึ้ง
แตงโมผึ้งค่ะน่ากินมากๆเลยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะกินเข้าไปอันนี้สุดพิเศษอยากให้ดูใกล้ๆไล่แมลงวันไป ไล่ ตำปลาหมึกค่ะโอ้โหปลาหมึก1 กิโลปลาหมึกสายของไอด้ามันเผ็ดมากเลยนะคะไอด้าจะกินได้ไหมคะ
กินได้ก็ล้างนะคะ
ไอด้าจะล้างเดี๋ยวเอาให้สักตัวหนึ่งแล้วด้าล้างกินนะ
ได้ก็ใส่ในนี้เลยค่ะ
โอเคอ่ะ ด้าล้างน้ำกินค่ะ
ให้ล้างได้เถอะ
แล้วก็มีน้ำแข็งใสแก้เผ็ดเนาะเรามีน้ำแข็งใสกันค่ะ เหมาะกับอากาศร้อนแบบนี้มากินกันเลยค่ะ ต้องกินต้องกิน ผักไม่มีค่ะวันนี้ ผักไม่มีเลยมีแตงกวาในตู้เย็นอย่างเดียวนอกนั้นไม่มีอะไรเลยก็กินเท่าที่มี
กินดีกว่า อร่อย
เหนียวไหมคะ
เหนียวมาก
เผ็ดไหมเนี่ย
ไม่ เผ็ดนิดเดียว
เผ็ดนิดเดียวเพราะว่าล้างน้ำแล้ว ของแมวโคตรเผ็ด ของป้าแมวแซ่บมากเลยค่ะ
อย่ายังกัดลาม
มันอร่อยไหม
มัน อร่อยมากกินหัวแล้ว
กินหัวปลาหมึกแล้วแม่จะให้อีกตัวหนึ่งนะ
ค่ะ หนูล้างไปแล้วนุ่มเปียกสีน้ำ
เอาไปเทแล้วเอาใส่น้ำมาใหม่ก็ได้ค่ะไป โอ้
คนไม่ไหวแล้วไปฉี่ก่อน
ว่าฉี่ไม่ยอมไป นั่งบิดนั่งเบี้ยวอยู่ ด้าชอบอั้นฉี่ ไม่ได้แช่น้ำแข็งนะซึ่ง ถ้าลวกเสร็จแล้วมาแช่น้ำแข็งนะโอ้โหมันจะแบบ perfect กว่านี้มาก
แป๊บนึงหนูยังกินไม่หมด
วาง ล้างน้ำกิน
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
แต่แม่หนูต้องกินหัวปลาหมึกให้หมดก่อน
กินให้หมดทั้งตัวทั้งหัวทั้งหางเลยค่ะ มันกินได้หมดทุกอย่างถ้าแมวเอาขี้มันออกแล้ว ดู คำเลย
แม่ก็กินปลาหมึกเหมือนหนูเลยเหรอคะ
เผ็ดเราก็กินน้ำแข็งใส โอ้ มักแตงโม ก่อนจะกินร้องเพลงให้ฟังก่อน
ไม่
เจนนุ่นโบ
ร้องไม่ได้
ไปไหนอะคะ
แก้วน้ำเย็นกิน
เผ็ด อืม อืม กินตัวเล็กๆกัน อืม เผ็ดค่ะเผ็ด
มาแล้วค่ะ น้ำโค้กช่วยแก้ร้อนได้
เอาเลยค่ะ
น้ำโค้กช่วยแก้เผ็ดได้ค่ะ
อืมก็หนูล้างแล้วไม่ใช่เหรอคะทำไมยังเผ็ดอยู่
ก็หนูเผ็ดอยู่นะคะมันเผ็ดนิดนึงแต่มันก็ยังเผ็ดอยู่
เรากินเยอะๆเราจะอ้วนไหมเนี่ย หึ
เราก็คงพุงออกเฉยๆมั้ง
พุงออกเฉยๆแต่ไม่อ้วนใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ป้าแมวคงอ้วนแน่เลยป้าแมวโตแล้วอะ
<laughs> แล้วไอด้าคะ
คงไม่อ้วนหรอกมั้ง
พุงออกเหรอ
ค่ะ
ถ้าไอด้าอ้วนนะคะจะสวยไหมเนี่ย
น่ารักไงคะ
ทำไมอ่ะ
ก็เด็กอ้วนน่ารักไงคะ
เด็กอ้วนน่ารัก แล้วถ้าผู้ใหญ่อะคะ
ผู้ใหญ่อ้วนน่ะเหรอ ไม่สวย
ไม่สวย
ไม่สวยเลย
โอ้ไอด้าว่าป้าแมวไม่สวยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs>
แต่ป้าแมวสวยอยู่
เด็กพูดความจริง ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวยที่สุดโอ้ย
อีกแล้ว
หกแล้ว
ซุ่มซ่ามอีกแล้ว
ใครอะซุ่มซ่ามนี่ตัวนี้ ของตัวเองอะยังกินไม่หมด กินให้ทุกคนดูสิ
เหนียวจัง
เหนียวจัง แล้วชอบไหมอ่ะเหนียว ปลาหมึกมันก็ต้องเหนียวแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
อือหือ
ทำไมที่บ้านหนูมันไม่เหนียวเลยอะคะ
อะไรนะคะ
ทำไมที่บ้านหนูมันไม่เหนียวเลยอะคะ
เหนียวเหมือนกันเลยค่ะ
ที่บ้านหนูไม่เหนียว
คนละพัน
อ๋อ
ถ้าปลาหมึกเด็กมันจะไม่เหนียวค่ะถ้าปลาหมึกคนแก่มันจะเหนียว มันแก่แล้วหนังมันจะเหนียว
แมวแก่แล้วเหรอ
ฮะ
แมวแก่แล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวโดนถีบตกโต๊ะเลย <laughs>
<laughs>
ข้าวเผ็ดกิน นี้อ่ะ
เอา ไม่ใช่ของแก้เผ็ด
แตงกวาล่ะของแก้เผ็ดอันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
ดู
มันคือผลไม้ ของแก้เผ็ดอย่างดีเลยค่ะ แล้วมันจะมีรสชาติหวานอร่อยมากเลยค่ะ
ของแก้ เผ็ดด้วยนะคะมันเผ็ดแล้ว
จะช่วยแก้เผ็ด ไล่แมลงวัน ดูสิคะ
แล้วมันชอบกินอาหารทะเล
โอ้ยดูปลาหมึก หนวดมันนะคะเนี่ย
ถ้าดู ยิ้มหลังแล้วเขาเจอบะหมี่นะ อือหือ ยังไม่ตายเลย อยู่ที่ทะเลอ่ะ
อือหือ
ก็เผ็ดได้
เห็นไหม แตงกวาแก้เผ็ดได้
มันจะจิ้มแล้วนะคะ
คนละอันกัน น้ำหวานยิ่งแก้เผ็ดได้เลยค่ะ
จิ้มได้เลยเหรอ
จิ้มรส จิ้มรสอยากจิ้ม แซ่บบอ
ไม่เผ็ดได้จริงไม่เผ็ดเลย
แซ่บบอ
เดี๋ยวจ้า
<laughs> แซ่บบอ
เดี๋ยวจ้า
<laughs> ขี้หูเต้นระบำแล้วค่ะ แซ่บบอ แซ่บบอ อะไรอะไร ระวังเก้าอี้ ไม่เอานั่งดีๆพอแล้วค่ะ
เหรอ เมื่อกี้นั้นเป็นเวลาตลกเหรอ
ไม่ใช่เวลาตลกค่ะ
อันตอนนี้ไม่ใช่เวลาตลกเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เล่นตลกนะคะเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ตลกนะคะ
แล้วทำไมพวกเราสองคนหัวเราะอ่ะ
หัวเราะขำเฉยๆค่ะ อิ่มไป
บอ
บอจ้า
บอจ้า ก็จะน้ำลายไหลเลย
ไหนพูดภาษาอีสานเยอะๆสิคะ พ่อชื่อหยัง พ่อชื่อหยัง
ชื่อน้อย
พ่อไผละชื่อน้อยป่ะนี่ <laughs> เป็นลูกใครล่ะ
พ่อแองเกิลเบิร์ดเนี่ยคะ
พ่อแองกี้เบิร์ดจะไปชื่อน้อยได้ไงคะ
ภาษาแองเกิลเบิร์ดมันคือแบบไหนอ่ะ
แองกี้เบิร์ด แองกี้เบิร์ดก็ bird ไงคะ นก
เบิร์ด
แม่ชื่อหยัง
แม่ชื่อนูลี่
<laughs> สำเนียงเป๊ะมาก <laughs> เอาใหม่ แม่ชื่อหยัง
แม่ชื่อนูลี่
โอ้ ยายชื่อหยัง ยาย
บลู
เอายายเจ้าของ <laughs> ก็ไม่รู้จักชื่อยายเจ้าของบ่ เอ้าชื่อยายตัวเองไม่รู้จักเหรอคะ
ไม่รู้จัก
ย่าชื่ออะไร ย่าชื่อหยัง
นาง
<laughs> นาง <laughs> โอ้แซ่บอีหลี
น้ำของก็เหมือนกระเด็นเลย
ทำท่ากินแซ่บอีหลีให้ดูหน่อยแบบแซ่บสุดๆแล้วพูดด้วย1 2 3
อืม
โอ้โห แซ่บอีหลีพูดสิ
แบบนี้
ยกนิ้วด้วย โอ้ <laughs> กินเลอะเทอะมาก
อ่ะฉันบอกแล้วว่าไม่ได้
เปล่าค่ะพูดไม่ได้อย่าเพิ่งพูดค่ะ ฟังไม่รู้เรื่อง มากินกับแม่เนี่ย เราจะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่หมดเลยค่ะ มันเยอะมาก มันเยอะมาก เดี๋ยวไปให้ย่ากิน
ป้าแม่ก็เอาไงแล้วขอป้าแม่เอาปลาหมึกเยอะเกินน่ะ
เอาไปให้ย่ากินด้วยไง เหนียว
แบบว่าน้ำแช่
ไม่เหนียวนะ
แม่ไปทำท่าแบบเจ๊ส่งให้หนูดูหน่อย
แซ่บอีหลี
เอาไป
ฮะ
เอาไป
เอาใหม่อีก เอาใหม่ต้องเอาใหม่ด้วยวะ
ไม่ทำได้รู้ไม่ทำได้รู้
เออ ได้ทีนะ โอเค โอเค ดูนะคะ คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึก แซ่บอีหลี ผ่านไหม
อ่าน เรื่องน้ำตก
แซ่บ
หวานหมดเลย ทำคลิปไม่เรียกแรงเรียกแฟนหวาน
แมลงวันมันชอบมาออกคลิปกับเรา กินแตงโม แตงโมน้ำผึ้ง สีสวยมาก
ทำไม มีกัด เจ็บฟัน
ฮะ
ไม่ใช่ติดแค้ว
อะไรติดแค่
ปลาหมึกติดแค้ว
ถ้ามึงติดแค่ เอาออกไม่ได้ต้องไปหาหมอแก้วนะ ไปให้หมอแก้วถอนแก้วเอาไหม
ใช้มือหยิบออกอย่างเดียว แป๊บนึง
ออกยัง
ออกแล้ว
ไม่หมดค่ะ ไปกันเถอะค่ะ ไปเนาะ เออ อิ่มแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
ยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้วค่ะ คืออิ่มแล้วคืออร่อยมาก แล้วก็แซ่บอีหลี
เผ็ดมาก
บอกทุกคนสิ
เผ็ดมากยอมแพ้แล้วค่ะ
เห็นไหมยอมแพ้แล้วค่ะ ไม่ มันอิ่มมันเยอะนะคะ กิโลหนึ่งนะคะเนาะจะไปแล้วค่ะ เราสองคนขอตัวลาไปแล้วก่อนจะไปอย่าลืม
อยากจะอ้วก กดไลค์ก็จะค่ะก็จะมาด้วย
พูดไม่รู้เรื่องเลย เอาใหม่
บอกว่ากดไลค์กดแชร์จะมาด้วยนะคะ
ฟังไม่ออก เอาใหม่ พูดดีๆ พูดเป็นภาษาแซ่บอีหลี ภาษาอีสาน ก่อนจะไป ก่อนจะไป
บอ
พูด
ไม่รู้
ก็พูดตามป้าแมวนี่ ก่อนจะไป
ก็จะไป
อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดไล
กด Subscribe น้ำเด้อจ้า
ค์ กด subscribe น้องนิดจ้า
เอาหัวใจให้หน่อยสิคะ ใจก็ส่งอ๋อ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้าน้องไอด้าแล้วนะจ้า
พอแล้วขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย